สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ไม่ต้องตกใจนะไม่ต้องแบบกดเปลี่ยนช่องไป นี่ทุกคนอยู่ในช่อง Soundtiss Makeup By วันนี้เนี่ยที่ตู่แต่งหน้าจัดเต็มแต่งหน้าออกมาเป็นแบบว่าเกชาขนาดนี้นะคะเพราะว่าตู่จะมาทดลองนะคะล้างหน้าด้วย Makeup Remover 2 ตัวใหม่นะคะของแบรนด์ Senka นั่นเอง นึกถึงแบรนด์ Senka ทุกคนจะต้องนึกถึงตัว Senka Perfect Whip Foam นั่นเองนะคะ คือเขาดังตรงที่ว่าฟองเขานุ่มมาก แล้วพอล้างหน้าเสร็จมันไม่ทำให้หน้าของเราแห้งตึงนะ มันทำให้หน้าของเราแบบนุ่มเด้งๆอะไรเงี้ย และตอนนี้นะคะเขาก็ออกตัวใหม่มา 2 ตัวนะคะ ตัวแรกเนี่ยก็จะเป็น Senka Perfect Water Cleansing นั่นเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัว Cleansing นะคะที่เป็นแบบน้ำเนาะ ก็จะเป็นตัวสูตร Micellar Water นั่นเองนะคะ และตัวที่2นะคะก็คือตัว Senka Perfect Oil Whip นั่นเอง ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นหัวปั๊มนะคะที่กดออกมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นโฟม Amazing ว่ะเป็น oil makeup แต่ว่ากดออกมาแล้วเป็นโฟม คือแบบเฮ้ยอันนี้ชอบ อันนี้แบบอยากลองมากเลยทุกคน ซึ่งวันนี้นะคะตู่ก็จะมาโชว์ประสิทธิภาพของเจ้า 2 ตัวนี้ให้ดูกันว่าแต่ละอย่างเนี่ยนะคะมันมีข้อดีอย่างไรบ้าง ทุกคนจะได้เอาไปตัดสินใจเพื่อที่จะไปเลือกซื้อกันนั่นเองนะคะ ซึ่งทั้ง 2 ตัวที่ตู่พูดถึงนะคะก็อยู่ในนี้แล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวขออนุญาตหยิบมันขึ้นมาก่อนนะคะ คือกล่องใหญ่มาก ตอนที่ได้กล่องมาพี่ๆก็มีความกรี๊ดกราดเพราะว่าอยากได้นะคะ นี่นะคะ นี่ตัวแรกที่ตู่บอกไปก็คือตัวนี้นะคะ Perfect Whip นะคะ Senka Perfect Whip ที่หลายๆ คนน่าจะรู้ดีกันอยู่แล้วนะคะว่านางดีมาก แล้วก็ 2 ตัวที่ตู่พูดถึงนะคะก็คือ 2 ตัวนี้นั่นเอง นี่ ตัวแรกนะคะก็จะเป็น Perfect Water Cleansing นะคะ Senka Perfect Water Cleansing ตัวนี้เนี่ยนะก็จะเป็น cleansing สูตรน้ำนะคะ ซึ่งเป็นสูตร micellar เนาะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยนะก็คือมันจะสามารถที่จะกดลงบนสำลีนะคะ แล้วก็เช็ดหน้าของเราได้เลยโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องไปล้างน้ำเปล่านะคะ แล้วตัวนี้นะคะก็สามารถเช็ด makeup เช็ดความมันส่วนเกิน แล้วก็เช็ดสิ่งสกปรกทุกอย่างได้อย่างหมดจด แล้วก็อย่างง่ายดายสำคัญนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขามีส่วนผสมนะคะของ white coconut ไม่ใช่ coconut นั่นมัน เขามีส่วนผสมของ White Cocoon นะคะ แล้วก็ Double Hyaluronic Acid นะคะ เขาจะช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้น ทำให้ผิวของเราเนี่ยนะมันเนียนนุ่ม แล้วก็ช่วยปกป้องผิวของเราจากมลภาวะต่างๆนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะก็จะเป็น Senka Perfect Oil Whip นะคะ ตัวนี้นั่นเอง คือจะบอกว่าข้างในเนี่ยมันเป็น oil นะคะ แต่ว่าพอกดออกมาเนี่ยมันจะเป็นเนื้อวิปที่มันละเอียดนุ่มมาก อยากลองมากเพราะว่ามันแปลกนะ ประสิทธิภาพของเขาเนี่ยนะคะ มันเทียบเท่ากับ oil ปกติเลยนะ และด้วยความที่ไอ้ตัวเนี้ยออกมามันเป็นเนื้อวิปใช่ไหมมันจะเป็นโฟมนุ่มๆอะไรเงี้ย มันก็จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันดู soft มันก็จะลดการเสียดสีของมือแล้วก็หน้าของเราที่แบบเวลาถูไปที่หน้าเนี่ย เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ทำให้หน้าของเราเนี่ยนะคะ มันเหี่ยวมันย่นนั่นเอง ถ้าหลาย ๆ คนน่าจะมีปัญหาเวลาที่แบบใช้ oil อ่ะ มันก็จะทำให้เหนียวหน้าเหนอะหนะใช่ไหมแต่ตัวเนี้ยมันจะไม่ทิ้งความเหนอะหนะไว้บนใบหน้าเลย มันดีตรงนี้แหละค่ะทุกคนที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาทำให้ผิวของเราเนียนนุ่มด้วย เพราะว่าตัวนี้เนี่ยนะคะมีส่วนผสมของ White Cocoon นะคะ แล้วก็ Double Hyaluronic Acid เหมือนกันนั่นเองค่ะ โดยที่วันนี้นะคะ ตู่ก็จะมาพิสูจน์ให้ดูกันนะคะว่าเจ้า2ตัวนี้นะคะจะดีขนาดไหนนะคะ มาดูกันนะคะว่าล้างไปแล้วเนี่ยหน้าของตู่มันจะสดแล้วมาทำให้ผิวของตู่เนี่ยได้หายใจมากขนาดไหนนั่นเองค่ะ การทดลองของตู่นะคะ จะแบ่งหน้าออกเป็น2ฝั่งนั่นเองนะคะ คือฝั่งหนึ่งเนี่ยตู่ก็จะใช้เจ้าตัว Perfect Water Cleansing นะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งตู่ก็จะใช้ตัว Perfect Oil Whip นั่นเองนะคะ โอเคค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่ากับเจ้าตัว Perfect Water Cleansing นั่นเองนะคะ ตู่จะกดลงไปบนสำลีประมาณ 2-3 ปั๊มนะคะชึบชึบชึบคือรู้สึกกลิ่นดูเป็นดอกไม้ญี่ปุ่นมากเลยอะไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่านะ <laughs> ชึบ นี่ออกมาเป็นปื้ดเลยนะคะ ตรงนี้คือบริเวณที่ตู่บอกว่าใช้นิ้วกดลงไปบนใบหน้านะแล้วก็เช็ดแบบนี้นะคะ แล้วตรงนี้นะมันไม่รู้สึกมันแล้วก็ไม่รู้สึก เหนียวหน้าเลยนะ อันนี้คือแผ่นที่3นะคะ ทุกคนคือไม่น่าเชื่อ เพราะว่าแผ่นที่3อ่ะมันเริ่มแบบเหลือน้อยมากทั้งๆที่ปกติเนี่ยนะ ถ้าเกิดตู่แต่งหน้าแน่นขนาดเนี้ย ตู่จะใช้สำลีแบบเป็น10แผ่นอะอันนี้เพิ่ง3แผ่นอะ ชึบชึบชึบ โอเคค่ะทุกคนนี่คือแผ่นที่4นะคะ แผ่นที่4แล้วเกลี้ยงเกลามาก นี่ปาดให้ดูเลย รู้สึกดีมากอะรู้สึกผิวแบบได้หายใจแล้วนะคะทุกคนนะจุดๆนี้ โดยที่หน้าของตู่นะคะยังปกติไม่แสบไม่เคืองไม่ระคายผิวใดๆทั้งสิ้นไม่รู้สึกเหนอะหนะหน้าไม่มันไม่แห้งตึง อันนี้คือดีมากเลยนะเพราะว่า cleansing water บางอันที่ตู่เคยใช้มาเนี่ยมันทำให้หน้าแห้งแบบแห้งมากแล้วหน้าเรามันจะดูตึงๆอะซึ่งมันไม่ทำให้เกิดผลดีกับผิวของเราเลยนะคะแต่ว่าตัวนี้ผ่านมากโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันอีกหน้านึงเลยดีกว่าอีกตัวหนึ่งเป็นตัว นี้เลยนะจ๊ะเป็น perfect Oil Whip นั่นเอง ตัวนี้จะเป็นเนื้อวิปโฟมนะคะ กดมา 2-3 ปั๊มนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็นวดไปที่หน้าของเรานะคะ ลิปสติกออกมาแล้วทุกคนลิปสติกออกมาแล้ว เช็ดเสร็จแล้วนะคะ ตู่ขออนุญาตไปล้างน้ำเปล่าแป๊บนึงก็เดี๋ยวกลับมานะคะ เสร็จแล้วนะคะ ผิวนุ่มไม่แพ้ข้างที่ใช้ตัว water cleansing เลยนะ หลังจากที่ใช้เนี่ยตู่รู้สึกว่าล้างออกง่ายมาก ขนาดแบบอายไลเนอร์แล้วก็มาสคาร่าของตัวก็ออกหมดนะคะ โดยที่ผิวไม่แห้งตึง ผิวยังนุ่มชุ่มชื้นเหมือนเดิมอยู่เลยนะคะ แต่ว่าเพื่อการทำความสะอาดที่มันครบขั้นตอนนะคะ แล้วก็ให้ผิวหน้าของเรามาสะอาดมากที่สุด หลังจากที่ใช้ตัว cleansing แล้วนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยนะคะ ล้างต่อด้วยโฟมล้างหน้าปกติด้วยนะจ๊ะ เพื่อผิวหน้าของเรานั่นเองนะคะทุกคน สรุปเลยนะคะ 2 ตัวนี้นะคะประสิทธิภาพเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะคะ ล้างก็สะอาดหมดจดนะคะ ที่สำคัญเนี่ยไม่ระคายเคืองผิวหน้าด้วย และที่สำคัญ 2 ตัวนี้ราคาน่ารักมากๆ 380 บาท เท่ากันเหมือนกันอีกแล้วนะคะและเพื่อคนไหนที่ อยากลองใช้นะคะ ก็สามารถมาลองใช้สูตรที่เต็งชอบได้เลยนะ อย่างตัวนี้นะคะเป็น Perfect Water Cleansing แล้วก็ตัว Perfect Oil Whip นะคะ หาซื้อได้ง่ายๆ Watsons Tops Boots ซูรุฮะ Big C EVEANDBOY หาซื้อง่ายมาก มีทุกที่เลยนะคะณจุดๆนี้ ส่วนตู่ตอนนี้นะคะ ผิวหน้าเนี่ยสะอาดหมดจดแล้ว แต่ว่าผิวตัวเนี่ยยังไม่โอเค เดี๋ยวขอไปล้างผิวตัวต่อก่อนนะทุกคนตอนนี้แบบดำอยู่แค่นี้ส่วนตัวนี่แบบขาวมาก คืออะไร ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ